ณ มณฑลคีรี พื้นที่ชายขอบของประเทศกัมพูชา ซึ่งประชากรทั้งหมดเป็นชนกลุ่มน้อย ที่อยู่ห่างไกลจากบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานทุกอย่าง เมื่อเกิดการระบาดของโรคมาลาเรีย อัตราการตายของคนที่นี่จึงสูงมาก แต่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา อัตราการตายลดน้อยลงจนเกือบเป็นศูนย์ อะไรคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ ติดตามชม พระราชดำริไร้พรมแดน วันเสาร์นี้ เวลา 13:30 น.ทางนาว 26 ณ มณฑลคีรี พื้นที่ชายขอบของประเทศกัมพูชา ซึ่งประชากรทั้งหมดเป็นชนกลุ่มน้อย ที่อยู่ห่างไกลจากบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานทุกอย่าง เมื่อเกิดการระบาดของโรคมาลาเรีย อัตราการตายของคนที่นี่จึงสูงมาก แต่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา อัตราการตายลดน้อยลงจนเกือบเป็นศูนย์ อะไรคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้